ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะโดนเอนเดอร์แมนกลายพันธุ์น่ากลัวฆ่า ว้า
เซนครับ Official
แซมมี่ตื่นได้แล้วเฮ้ยไอ้หลานเอ้ย
เฮ้ย อะไรลุงตกใจเลยลุงเรียกดังทำไมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไม่ไปทำงานหรือไงนี่กี่โมงแล้วดูนาฬิกาดิ
ไอ้ลุงเฮ้ยโอ้11 โมงเลยเนี่ยลุงเฮ้ยเช้าแล้ว
เอ๊ะเช้าก็บ้าแล้วแม่งเดี๋ยวเที่ยงอะเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปทำงานกันดีกว่าไป
ลุงแล้วเรา
แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมเหนื่อยผมอยากทำงานอ่ะ
เอ๊ะไม่ทำงานแล้วแบบวันไหนจะมีตังค์ฮะรู้ไหมเนี่ยตังค์กินข้าวเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยฮะเงินที่ลุงยืมลุงไปเมื่อไหร่จะคืน
ไม่ได้ลุงเงินลุงก็คือเงินผมอะแหละเงินผมก็คือเงินผมอะ
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้วะไปไปไปทำงานดีกว่าไป
ลุงไปต่อไปเดี๋ยวลุงนี่ตามมาดิลุงไปไหนอะ
เอาเฮ้ยไม่ทางนี่อ่ะ
ตามมาลุงทางนี้เอ้ยลุงนี่เดี๋ยวนี้แก่แล้วสมองเลอะลืมเนี่ยฮะลืมทุกอย่างที่ขวางหน้า
เอ๊ะแต่ลุงยังลืมไม่ได้นะน้องไม้น้องมิ้นน้องเชอรี่คิดถึงจังเลย
อะไรลุง
เอ๊ะไม่เป็นไร
แม่งเลยกิ๊กลุงแน่เลยดูทรงนะมันจะเป็นกิ๊กลุง
อะไรได้นะ
ไม่เป็นไรลุงคุยคนเดียวดีนี่ไงเนี่ยลุงไปเข้าในป่าเลยลุงทำงานเร็วๆเข้าประมาณสักตรงนั้นน่าจะโอเค เฮ้ยนั่นเจอเหยื่อแล้วเว้ยแฮ่พวกคนจนมันกำลังคุยกันเรื่องตัดไม้นี่เอง
อ่ะไหนต้นไม้อ่ะเชิบอ่ะเชิบอ่ะตัด
พอไหม เจ้าเอนเดอร์แมนของข้า <laughs> ไม่อยากมองหน้าเท่าไหร่เดี๋ยวกลัวพอไหมแต่แกไปจัดการพวกมันนะรู้ไหมเห็นไหมมันกำลังตัดกันอยู่เลยลุงแก่กับไอ้คนจนนั่นน่ะปฏิการมันเอนเดอร์แมนชึบโอ้ยเสร็จแล้วลุง
เอ๊ะเก็บไว้จังเลยนะเอ๊ะลุงแตกไว้เอ๊ะอะไรไอ้ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยไหนลุงไหน
เอ๊ะไอ้ตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยมันจะมากินเราแต่พี่
อ้าว เสร็จกินข้าวเสร็จแล้ว ไหนเอนเดอร์แมนจับตัวไอ้พวกแก่ๆนั่นไว้ยังนะสวัสดีเจ้าหนู เฮ้ย
เอ๊ะปล่อยฉันนะเว้ยไอ้แก
เฮ้ยไอ้แกก็เงียบเฮ้ยรู้เปล่าว่าฉันจับมาแกมาทำไมอ่ะเฮ้ยแล้วแกจับพวกฉันมาทำไมนะฮะปล่อยฉันกับลุงนะเว้ยปล่อยไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจะแจ้งความเฮ้ยพวกแกมีโทรศัพท์อย่างงั้นเหรอ พวกแกสองคนน่ะจนรู้ไหมฮะพวกแกไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ตำรวจน่ะฉันได้จ้างไว้เรียบร้อยแล้วแหละไม่ต้องห่วงไม่มีใครแจ้งความแน่นอนและไม่มีใครจะรับความด้วยแกนี่มันไอ้แกนี่มันคอร์รัปชันในชัดเลย
แหมปล่อยฉันนะเว้ย
ลุงเงียบๆลุงแล้วแกจับฉันมาทำไมเนี่ยฉันถามก่อนฮะฉันจะจับแกมาทดลองยังไงล่ะเห็นเอนเดอร์แมนตัวนั้นไหมความจริงมันคือเอนเดอร์แมนธรรมดาแต่ฉันจับการมาทดลองยังไงล่ะแล้วก็ล้างสมองมันจนมันเป็นลูกน้องของฉันยังไงล่ะพวกแกก็ต้องกลายเป็นปีศาจที่ฉันต้องจับมาทดลองให้ได้เลย
เอ๊ะไม่เอาไม่เอา
ฉันอยากให้ฉันออกไปได้นะจะจัดการแกแน่แกจะออกไปได้ยังไงเมื่อฉันอยู่ข้างนอกเนี่ยว่ะลืมไปเลย
เอ๊ะออกไปฉันได้ไหมฉันให้5 บาท
โอ้ยไม่ต้องพูดเรื่องเงินหรอกฉันรวยตายไม่เห็นเรื่องไงเพชรหมดเลยเนี่ย
เออว่าลืมไหม
เฮ้ยจอยเนแมนจอยเนแมน ฝากดูแลพวกสองคนนี้ด้วยรู้ไหมดีไหมฮะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
แล้วก็ฉันถามแกหน่อยดิฉันจะถามแกมานานทำไมแกตัวแบนเนี่ยฮะเจ้าเอนเดอร์แมนฮะ
ฮะ
ทำไม
เดี๋ยวโตไปก็ไปแบนฮะ
อ๋อตัวไปก็ไม่แบนหรอแล้วพ่อแกไปไหนนะฮะตัวใหญ่ไปไหนละพ่อแกเนี่ยฮะ
ไปข้างนอกไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้ต้องจะไปหาอะไรถ้าจะไปหาอะไรกินให้แกแน่เลยใช่ไหมอ๋อถือว่าเฮ้ยเป็นคนรักลูกมากๆเลยนะพ่อแกเนี่ยเอาแกนั้นไว้เจอกันฉันไปก่อนเด้อฮะไปก่อนนะโอเคไว้เจอกันเฮ้ยอยู่เงียบๆเลยเว้ยฉันจะอยู่เงียบๆเราไม่ต้องห่วงฉันหรอกแม่งเอ้ยไปละเจอกัน
ใช่ ฮะ
ไปเฮ้ยแล้วไอ้ลุงเมื่อกี้มันไปไหนวะ น่าอยู่ตรงหลังประตูไป นอนดีกว่าสักงีบหนึ่ง โอ้ เฮ้ยลุง
แกมี่เอ้ยอย่าเข้าไปเลยนะเราก็แค่ตายเอง
ไม่รู้จะพูดทำไมเนี่ย
เอ้ามันไม่จริงหรือไงแกดูดิเราอยู่คุณเรากำลังจะตายเห็นไหมเรากำลังโดนทดลองไม่นะเรากำลังโดนทดลองไม่นะ
นี่
ใช่แล้ว ว่าไง
พวกนายฉันได้เตรียมขนมปังไว้แล้วเอาไป
ฮะ อ๋อ เฮ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเจ้าแบน
นี่ไง
เฮ้ยขอด้วยลุง
เอาไป เอาไป
เอาไปแบ่งกัน
อ่ะไปลุงไปนี่
แล้วว่าแต่พวกนายน่ะมาที่นี่
เฮ้ย ท้อจัง ฮะ
เพราะอะไรเนี่ยโดนอะไรมา
พวกลุงโดนจับมาน่ะ
ใช่แล้วพวกเราโดนจับมาคือเราจะโดนทำการทดลองให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเดี๋ยวเขาบอกให้มันบอกนะแล้วก็ฉันไม่อยากตายเลยอ่ะเพราะฉันยังมีน้องสาวคนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงดู
ใช่แล้วไม่หลานลุงเองชื่อปายคนหนึ่งนะ
ใช่แล้วและบ้านเช่าก็ยังจ่ายไปหมดเลยแล้วก็จะมีงานต้องทำอีกไม่อยากตายเลยอ่ะแล้วน้องปลาจะอยู่ยังไงน้องปลาตอนนี้อยู่คนเดียวด้วยลุง
ไม่นะ
ทำไมชีวิตของพวกนายมันดูน่าสงสารจังเลย
ใช่ แน่นอนอ่ะพวกฉันจะอยากออกไปข้างนอกมากๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เจ้าแล้วไม่นะ
ฉันสงสารพวกนายอ่ะเอางี้ไหม
เจ้า
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวฉันจะปล่อยพวกนายออกไป
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยขอบคุณมากเลยเฮ้ย
ใช่ใช่ ตอนนี้เจ้านายฉันยังนอนหลับ
แล้วพ่อแก
ใช่แล้วพ่อแกตัวใหญ่มากๆเลยนะโคตรน่ากลัว
ใช่น่าจะไม่ยังไม่กลับมาใช่ไหมท่านรีบเลยรีบปล่อยเร็ว
ไม่เป็นไรหรอก
ไปลุงเราได้กลับบ้านเลยลุง
ใจด้วยเว้ย
เฮ้ยพวกเราดีใจลุงเฮ้ยขอบคุณมากนะฉันยังไงเดี๋ยวฉันจะกลับมาเดี๋ยวฉันเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาช่วยแล้วกันเจอกันไป
ไปแล้วเรมี่
เฮ้ยไปลุงตามมา
เงียบ
โอเคลุงมันหลับอยู่มันลุงมันหลับอยู่ลุง
เฮ้ยคุณด้วยเว้ย
เฮ้ยไปลุงเร็วตามมาลุง
นี่น่าขโมยของของคนรวยเลย
ลุงชีวิตกับเงินเอาอะไรก่อนลุง
เอาเงิน
เฮ้ยลุงเอาเงินก่อนก็ได้ไปลุงไปรีบไปลุงรีบออกมาเร็วลุงรีบออกมาเร็ว
ไปกลับบ้านเร็วเพนเร็วเพนเร็วเพนนี่ไว้แล้วเธอเป็นจอร์จี้
อะไรลุง
ไม่รู้
ไปลุงกลับบ้านลุงไปเตรียมบุญที่เรียบร้อยผมว่ามันต้องกลับมาล้างแค้นเราแน่ลุง
ใช่แล้วนะไปกลับบ้านดีกว่า
ไปลุงไปลุงอย่างนี้ไหมลุง
อะไร
ผมอยากช่วยไอเด็กเจ้าเด็กเอนเดอร์แมนมากเลยลุงเรากลับไปช่วยไหม
จะกลับไปจริงเหรอก็นี่ยังไม่พออีกอ่ะ
ผมว่ายังไม่พอลุงเราต้องไปช่วยมันจริงไหมลุง
เอ๊ะได้เลยป่ะเราไปเตรียมอาวุธที่บ้านเรากันดีกว่าไปแซมมี่ไป
ลุงไปตามมาลุงบ้านเรานี่คลังอาวุธเต็มเลยลุงไปลุงบ้านเราหลังไหนเนี่ย
หลังนี้ไง
ไปชึบสวัสดีครับลุงมาเร็ว
เอ๊ะวันนี้ไอ้รถ
ลุงมานี่บ้านเราจะมีคลังอาวุธอยู่ลุงที่เราสะสมไว้ป้องกันตัวเองไปลุงคนละกล่องเลยไป กลิ่นเท้าใครว่าเมื่อกี้โคตรเหม็นเลยเฮ้ยมาแล้วเอ้าเฮ้ยลืมไปข้างล่างดีกว่าไปดูพวกนั้นดีกว่าเป็นไงบ้าง อาชีพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ยเจ้าแมน มันหายไปไหนกันหมดฮะ ฮะ
ไม่รู้ฮะ
เฮ้ยจะบอกถ้าแกปล่อยไปเหรอหรือว่ามันหนีไปเอง
ไม่รู้ผม
ฮัลโหลนายโท
เฮ้ยเดี๋ยวฉันมารอนี่แหละเจ้าหนูเดี๋ยวแกโดนแน่เดี๋ยว
น
เฮ้ย เฮ้ยชุบเฮ้ยเอนเดอร์แมนเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอา
ผมเอาไอ้นี่มาฝากลูกฉัน
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไอ้ทีครับเรื่อง
โอ้ย แกวาร์ปโดนฉันเนี่ยโอ้ยเอนเดอร์แมน
เอาโทษทีครับโทษที
เอาไปให้เองเฮ้ยฟัง จังหวัดไอสองคนเมื่อเช้าที่โดนจับอ่ะมันหายไปแล้วเห็นไหม เอางี้ฉันฝากแกตามหาไปหน่อยนะ
โอ้
เพราะว่าลูกแกฉันคิดว่าพวกแกเป็นคนปล่อยมันไป
อ๋อ
ใช่ ไปจัดการพวกมันซะถ้าแกจัดการพวกมันไม่ได้หัวมันกลับมานะลูกแกตายแน่เข้าใจไหมนะแมน
โอ้ได้ได้ครับได้
รีบไป โถ่เอ้ยอะไรเนี่ยแตงโมเหรอของกระจอกกระจอกทิ้งไปไม่ต้องกิน จับไปนี่เป็นตัวประกันหน่อยดีกว่าเอนเดอร์แมนมันขัดขืนเฮ้ยตู้นี้มีอาวุธสินะรู้สึกนี่ไงมีดที่ฉันเก็บไว้ ชึบฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหนู เฮ้อ แกอยู่กับฉันไว้ แต่แกไม่อยากตายนี่แน่อยู่นิ่งเงียบฮึบ ถ้าไม่ฮึบโดนเงียบไว้ ถ้าพ่อแกไม่ได้หัวพวกสองคนนั้นกลับมานะแกตายแน่นะแมนใช่ไหมฮะ ฉันเลี้ยงแกเนี่ยบอกเลยโคตรเปลืองข้าวสุกเลยแต่ถึงจะกินข้าวดิบก็เถอะ รอพ่อแกกลับมานะ ไม่ได้หัวแกตายแน่ฉันบอกเลย
ก็คนจนเขาน่าสงสาร
เงียบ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  โถ่เอ้ยเบื่อจริงเลยต้องมานั่งเฝ้าไอ้เจ้าแมนหน้าโง่หน้าโง่เนี่ยเอ้าเมื่อไหร่มันจะกลับมานะไปลุง
ลุงพร้อมแล้ว
ไปลุงผมใส่ชุดก่อนชึบชึบชึบนี่ปืนวิกเตอร์พร้อมลุยไปลุง
ไปแล้วแซมมี่ถึงเวลาที่ต้องฆ่าคนรวยแล้ว
ไปลุงไปคนจนนี่แหละจะบุกจะปิดคนรวยเองลุงเฮ้ยลุง
ไอ้ตัวอะไรวะน่ะ
นั่นไงลุงนั่นน่ะ
ไปเร็วแซมมี่หนีกัน
ลุงเฮ้ยยิงเฮ้ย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 ลุงเฮ้ยมันระเบิดหนีเลยลุง
ตามมา
เฮ้ยลุงเอาตามผมมา
เราด้วยแซมมี่
เฮ้ยเฮ้ยลุงมาเลยลุงเฮ้ยลุงมา
ลุงโดน
เฮ้ยลุงว่ายน้ำมาลุงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยิงมันยิงมันลุง
เอ๊ะมันว่ามา
เฮ้ยจะมาผมลุงเฮ้ยเฮ้ยยิงมันเข้าอยู่ลุงแต่มันยิงมันไม่โดนเลยเฮ้ยมันไม่ตายลุงนี่ผมตามเป็นต้นแมนตีมัน ตามตีมัน เฮ้ยมาไปลุงไปหนีกันเถอะลุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงลุงยิงผมทำไมเนี่ย
ขอโทษ
เฮ้ย
แกได้
ลุงตามมาลุงตามนี้ลุงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยลุงจะยิงโอ้ยโอ้ยมันตามมาดีเลยลุง
เอ๊ะวิ่งไปเลยแทมมี่วิ่งไปเลย
ไปลุง ผมว่าเราต้องวิ่งออกจากหมู่บ้านลุงไม่งั้นเดี๋ยวหมู่บ้านเราจะระเบิด
เอ๊ะไปเร็ว
ไปลุงเฮ้ยมันว้ามาอุ้ยมันว้ามาปุ๊บมันระเบิดเลยลุง
ใช่แล้ว
ลุงโอ้ยอุ้ยมันระเบิดรัวเลยผมจะเอาดาบไปตีมันเองเฮ้ยจริงก็ระเบิดใส่ฉันตีไอ้บื้อโอ้ยเฮ้ยชุบอ้าวเจ็บลุง
เอ๊ะเป็นไงบ้าง
โคตรเจ็บเลยลุงอย่าเข้าสัตว์อย่าเข้าไปใกล้มันลุงมันจะระเบิดเฮ้ยเฮ้ยต้องเว้นระยะมันจะระเบิดแน่มันจะระเบิดมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยมันจะระเบิดใส่เราลุง
เอ๊ะปิ้ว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 
โอ้ยเฮ้ยมันระเบิดจริงด้วยลุงจะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยโอ้ยจะ เฮ้ยยิงมันไม่ตายทีลุงมันไม่ตายทีมันว้าวเลยเลยว้าวเลยเลยลุงยิงมันเฮ้ย
อย่าเอาแบบนี้เว้ย
อย่าตายทีเถอะไอ้ได้แม่ฉันขอละโอ้ยโอ้ยมันจะระเบิดมันจะระเบิดได้เลยอุ้ย
เจ็บ
โอ้ยมาลุงระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นั่นแมนเพิ่งรู้มันมี skill ระเบิดด้วยเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเอนเดอร์แมนกลายพันธุ์ลุงโคตรกลายพันธุ์โคตรของโคตรกลายพันธุ์เลย อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดอุ้ยจะตายลุงผมเจ็บมากเลือดผมลด
ระวังแทมมี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
ไปลุงว่านะลุงจะการไม่ได้ย่มันจะระเบิดใส่ลุงเว้ย
โอ้
เฮ้ยฝนตกลุงเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะกลัวฝนลุงมันกลัวฝน
ไล่มาเร็ว
เฮ้ยลุงไล่มันไล่มันมันจะกลัวฝนลุงมันจะวิ่งไปหลบในถ้ำลุงรีบไล่มาเร็วเฮ้ยเฮ้ยจะหลบในถ้ำนะเว้ยลุงมันกำลังจะไปหลบในถ้ำโอ้ยโอ้ย
ไอ้มันตกน้ำมันกับภูเขา
ใช่เฮ้ยเฮ้ยไปไปลุงมาเร็วลุง
เอ๊ะรู้ว่านะมันได้แอบแถวนี้แหละ
ใช่ผมว่ามันน่าจะแอบแถวต้นไม้มันก็ในถ้ำลุงเพราะว่ามันกลัวฝนไปลุงเฮ้ยชึบ ชึบอยู่ไหนวะเนี่ย
รู้ว่าบนเห็นหรือเปล่านะ
ไปดูกันลุงแถวเห็นแน่เลยเราดูลุงชึบชึบชึบเฮ้ยนี่ไงลุง
ไอ้หยุดนะเว้ย ถ้าไม่หยุดจะเอาน้ำฝนสาดจะสวนน้ำลายใส่
โอ้
ลุงน้ำลายไม่ได้ช่วยลุงมันเป็นน้ำก็จริงเฮ้ย
โอ้ ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแล้วแกมาจัดการพวกฉันทำไมเนี่ย
ฉันโดนคนรวยสั่งมา
รู้ว่าแล้วเป็นเรื่องจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย แล้วสั่งมาแล้วแกทำตามทำไมล่ะถ้ามันไม่สั่งแกไม่ต้องทำตามสิแกตัวใหญ่กว่าเยอะเลยแค่ฆ่ามันสิ
มันเอาลูกฉันเป็นตัวประกันนะมีอาวุธน่ากลัวด้วย
ฮะ
มันทำทุกครั้งเลย
เอ๊ะนี่มันชั่วเว้ย
จะบอกนะว่าไอ้คนรวยเนี่ยมันเวลามันจะสั่งงานแกเนี่ยมันชอบเอาลูกแกเป็นตัวประกันเหรอ
ใช่
เฮ้ยฉันน่ะติดนี่ลูกบุญคุณพวกลูกแกไว้นะเดี๋ยวพวกฉันจะช่วยเอง
ใช่แล้วนะแกไม่ช่วงเดียวลุงไม่เกี่ยว
เออ
เฮ้ยลุงเกี่ยวสิ
เอาละโทษดี
เอาว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะไม่ต้องห่วงทำตามแผนนี้เดี๋ยวแกน่ะเข้าไปใช่ไหมล่อให้คนรวยออกมาเดี๋ยวฉันจะยิงคนรวยโอเคไหมแล้วแกก็ลูกช่วยลูกแกโอเคไหม
ได้เลย
โอเคตามนี้นะโอเคนั้นลุงไปขี้ก่อนเดี๋ยวลุงมา
ลุงไม่ขี้เรื่องเลยลุง
จะมา
เฮ้ยเอาตามนี้เดี๋ยวแกน่ะแกบอกว่านายท่านครับมาดูเร็วผมได้ศพคนรวยคนจนไอ้พวกคนจนแล้วนะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแล้วแกก็ล่อมาเดี๋ยวฉันจะยิงโอเคปะ
โอ้
นั่นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะพอฝนจะตกแล้วแกรีบตามฉันมานะ
ได้เลย ได้
โอเคตามมาเด้อไปไอ้คนรวยแกเสร็จฉันแน่ มาทำเอนเดอร์แมนของ ไม่ใช่ของเราเป็นว่าสงสารเอนเดอร์แมนแล้วกันเฮ้ยแกต้องตายคนรวยอ๋อชุบอ๋อเฮ้ยจมน้ำเอ้าฝนตกอยู่ตรงเลยเนี่ยโอเคไปชุบเฮ้ยเอนเดอร์แมนตามมาเด้อโอ้ยมาแล้วโอ้ยวางมาคนเร็วเอนเดอร์แมนทำตามนี้บอกให้ไปล่อคนรวยมาหลังบ้านเดี๋ยวฉันจะยิงมันเองไปล่อมาไปล่อมาไป
ได้เลยได้เลย
เรียกมาไปเรียกมาเฮ้ยเมื่อไหร่เอนเดอร์แมนจะมาวะเฮ้ยเฮ้ย
เจ้านายครับ
เฮ้ยเสียงใครวับเฮ้ยเป็นไงบ้างเอนเดอร์แมน จัดการพวกมันยัง ไหนหัวมันนะ
จัดการแล้วครับ
หัวมันอยู่ไหน
เออ อยู่ข้างๆบ้านนะครับ
หลังบ้านเหรอไปนำฉันไปสิ
ใช่ครับ
นำฉันไปสิรออะไรล่ะ ชักช้าลีลาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วได้เสียงแล้ว
เจ้านายตามผมมาเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยรอมา ตรงนี้
ไหนข้างหน้านี่เหรอไปไหนวะ
ข้างข้างฉันเลย ข้างฉันรอมา
อยู่ไหน
ขอใกล้ขอใกล้ขอใกล้ เฮ้ยไหนวะเอนเดอร์แมนไม่เห็นมีเลย เฮ้ยรอมาอีกเขามีคนนิดนึง
ตรงนี้ครับตรงนี้
สวยงามอ้าโอ้ยว้า
ฮ่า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 
เฮ้ย เฮ้ยไปรับลูกแกมาได้แล้วไปเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในสุดเราทำสำเร็จสักทีเฮ้ยเอาเฮ้ยฮัลโหลออกมาข้างนอกเร็ว เฮ้ยน่าจะเสร็จกันแล้วแหละเฮ้ยออกมาข้างนอกเร็วออกมา
โอ้
เร็ว
โอ้ย
เฮ้เจ้าหนูเอ้ยเจ้าหนูมีปืนด้วยเหรอบนหัวเนี่ยเอาปืนไปจากไหนเนี่ย
ไปหยิบมาข้างล่างตอนที่คนน้อยไม่
เฮ้ย เป็นไงปลอดภัยดีไหมเจ้าคนรวยมาทำอะไรแกปะเนี่ย
ใช่ทำอะไรลูกไหม
มันเอามีดมาจิ้มแขน
ไม่
โอ้
โอ้ยสงสารโอเคฉันจัดการคนรวยนะต่อไปนี้พวกแกก็ใช้บ้านนี้ในการแบบเอาชีวิตรอดได้เลยนะเพราะในการใช้ชีวิตดิไม่ใช่ชีวิตรอดเพราะว่าบ้านนี้น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วพวกเงินทองเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะเอาเงินในที่เนี่ยไปซื้อของกินแล้วมาตุนให้นะเข้าใจไหม
โอ้ได้เลย
เข้าใจแล้วฮะ
โอเคนั้นไว้เจอกันนะขอบคุณมากๆนะไว้เจอกัน
ขอบคุณฮะ
โอเคไว้เจอกัน
ขอบคุณนะ
เฮ้ยลุงมะขามขี้เสร็จยังเนี่ยเฮ้ยโอ้ขี้คนนานเอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปคนรวยคนจนนี่นะครับก็ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างเอนเดอร์แมนคนรวยปะทะเอนเดอร์แมนคนจนเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้เจอใหม่คลิปหน้าในคนรวยคนจนก็อยากให้ทำอะไรต่อในพีหน้าก็สามารถคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องไซโคนแล้วก็ปาราเฟลแล้วก็ไฟอโลนหรือนอนจ้าไฟอโลนนี่นะครับเพื่อที่คนที่แบบมาแสดงในวันนี้อย่าลืมกดติดตามทั้ง3ช่องใต้คลิปเลยกันนะครับผมจะใส่ไว้ใต้คลิปหน้าสำหรับนี้ ทั้ง2คน3คนนะครับเจอใหม่คลิปหน้า bye bye เร็ว
บายครับ
bye bye ติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับ มา ผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับ ตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้น5โมงก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft LL GTA นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ